จิ้งจอกเฒ่า 8 เมษายน 2568 มีถูกกว่า จิ้งจอกเฒ่า เห็นหุ้นไทยบนกระดาน ตอนนี้แข่งกันลดราคาแหลกแบบมีถูกกว่านักลงทุนขายหุ้นออก อีกนิดก็จะต่ำกว่า 1,100 จุด แล้วขาขึ้นมองไม่เห็น แต่ขาลงลงเร็ว โดยลืมพื้นฐาน เอาคำว่าพื้นฐานใส่โกดังไว้ชั่วคราว LTMH ไม่รอด LTMH เจอทอร์นาโด ตลาดหุ้นไทย ถล่มจนราคาต่ำกว่าจอง โดยราคาจอง 5 บาทต่อหุ้น เรียกว่าไม่รอด วันนี้ต่อสู้กับชะตากรรมต่อ บัตรกรุงไทยแข็ง จิ้งจอกเฒ่า เห็นหุ้นบัตรกรุงไทย หรือ KTC แข็งแล้ว สะท้อนถึงนักลงทุน ผู้ถือหุ้น เชื่อมั่นธุรกิจและอนาคตผลประกอบการของ KTC ล่าสุด KTC จับมือแควอนตัสเปิดประสบการณ์การเดินทางที่มากกว่า เที่ยวกับแคมเปญ One Journey Two Worlds เส้นทางสู่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com